หวานกลางๆแล้วปกติเขาเป็นคนหวานประมาณไหนฮะทุกคน
เป็นคนหวานปะไม่น่านะเป็นคนเท่มากกว่านี่ไม่ค่อยหวานหรอกปกติแล้วหวานไม่ค่อยโชว์ใครหรอกครับเขินเขินไงตอนนี้พูดแล้วเขิน
เชื่อตอนนี้โอ้โหเขาแดงนะ
อย่าเพิ่งทำหน้าเอือมเรานะฮะ
ไม่หูแดงจริง คือมีความเขินนะจริงๆแล้วเขาเป็นคนเสียงจริงๆเท่คือเท่ถ้าได้ฟังแค่เสียงโคตรเท่เลยอะเป็นผู้ชายที่เสียงเท่มากเรามาเจอหน้าอีกโอ้โหทั้งเท่ทั้งหล่อทั้งน่ารักนะครับยังไงอีกยังไงอีกผมพูดไม่หมดอ่ามีเท่มีหล่อมีน่ารักมีอะไรอีก
ครับ ทุกคนชอบให้ผมเป็นแบบไหนมากที่สุดแบบเท่ใช่ไหมหรือแบบน่ารักเหรอชอบแบบไหนแบบคุณที
แบบว่าปอนเป็นที่รักของเราไง
อ่า
เอ อแบบนี้ดีกว่านะเออนะครับผมฝั่งนู้นนี่คือยังไงนะครับฝั่งข้างหน้าเขาแซวกันใหญ่ฝั่งนู้นเขาเก็บนะเก็บเก็บทุก moment นะ
เก็บ moment ผ่านโทรศัพท์
อ่ะอะไรนะ
ฟินหลบใน <laughs> ฟินหลบในครับฟินหลบในเขิน
อ่ะ เขาเรียกเขาเรียกฟินมันในฟินหลบในประมาณนั้นอ่ะโอเคนะครับผมก็นะฮะแฟนๆได้ตอบแล้วนะจริงๆนะเห็นอ่าเท่าที่ดูนะน่าจะเป็นคนที่มีความเป็น introvert introvert
ใช่ครับ
แล้วก็ extrovert เบาๆอยู่ตรงกลาง
ครับ คือสมมุติถ้าเกิดแบบออกงานเนี้ยก็จะพยายามแบบเป็น extrovert
ครับ
เพราะว่าคนดูชอบให้ผมเป็นแบบสไตล์แบบอะไรนะอะไรเมะตลกตลกอะไรเงี้ยสักอย่างหนึ่งเมะเคเคเมะตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไงแต่ว่าทุกคนดูชอบผมก็อยากเป็นในสิ่งที่ทุกคนชอบแหล้วทุกคนถ้าชอบผมเป็นไงผมเป็นอย่างนั้นนะครับใช่
จริงๆเขาดูเท่นะเขาดูเป็นคนไม่หวานเขาบอกว่าเขาไม่หวานแต่เขาเป็นคนปากหวานมากนะรู้ป่ะ
<laughs> ปากหวานบางทีมุกอาจจะแป๊กบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยบางทีบางทีมุกที่สำเร็จมันจริงมันก็ไม่ได้มีความสุขเสมอไปมุกแป๊กเลยคือมุกที่ happy มากนะครับผมจริงๆแล้วนะฮะปากหวานขนาดนี้ปกติใช้ลิปของ ทรี ซี อี รุ่นนี้นะฮะสีอะไรนะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นทามานะครับผมกับ
แน่นอนเลย ใช่ครับครับ
ทรี ซี อี Glazy Lip Glow
Lazy Lip Glow ครับผมใช่นี่เป็นเป็นเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวเบอร์สามสิบสอง
ยังไงฮะ อ่า
ใช่ครับผมเป็นสี Peachy Feeling ใช่ก็คือใช่ครับผมนี่
ใน นี่เขาพกมาเขาพกมาเขาพกมา
นี่
ทาแล้วกลัวไม่รู้พกมาให้ดูเลยนะครับ
พกมาให้ดูเลยนี่เดี๋ยวไม่เชื่อกันครับผม
อ่ะดูด้วยนะดูหน่อยโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ทายดูหน่อย นี่
เออไหนลองทาไหนลองทาให้ดูหน่อยทาแบบ
ใช่ครับผม ครับผมคือ
เติม tap tap เบาๆ tap เบาๆสีนี้คือสีสวยมาก
ใช่ เขินเขินพี่เขิน
อารมณ์เอ้ยจริงๆเขาบอกว่าเขาเป็นผู้ชายเท่อบอุ่น เพราะว่าสีนี้สีพีชนะฮะเขาจะเป็นอารมณ์แบบโทน ถ้าใครทำ personal color มาสีนี้จะเป็นโทนสี warm tone นะครับ warm tone แล้วคืออารมณ์เหมือนเป็นผู้ชายอบอุ่นอะเหมือนสี warm tone เลย
ใช่ครับเป็นสี warm tone แล้วซึ่งแบบว่าจริงๆแล้วปกติแล้วผมเป็นคนที่ปากแห้งค่อนข้างง่าย คือเป็นคนผิวแห้งแล้วมันจะทำให้ปากแห้งด้วยอะไรเงี้ยแบบบางทีออกไปข้างนอกปากก็อาจจะซีดบ้าง
อ่า
เราก็ต้องมีลิปพกติดตัวครับผมใช่
อ่า อ่า ต่อไปนะครับผมในกระเป๋าทุกใบกางเกงทุกตัวต้องมีนะครับเบอร์ สามสิบสอง
ใช่ครับผม
สีนี้เลยนะฮะ สามสิบสอง นะฮะ ตัว
ใช่
สีพีชนะฮะ feelings นะครับผมสำหรับสีนี้เลยนะครับผมก็
ใช่ครับผมจริงๆแล้วก็อยากมีสีแนะนำให้แฟนๆเหมือนกัน ซึ่งเป็นสี natural ก็คือเบอร์สามสิบสี่
อ่าสไตล์แบบ neutral
อ่าใช่ใช่ yes
neutral เบาๆ เป็นผู้หญิง neutral นะครับผมก็สามารถใช้ได้เบอร์ สามสิบสี่นั่นเองนะครับผมก็สามารถลองใช้จริงสำหรับสี neutral เขาจะมีความเป็นชมพูเบาๆแอบอมชมพูหน่อยๆนะฮะชื่อสีนะครับผมเป็น
ชมพูเบา
Rose นะครับผม Grace Rose Grace ดีใครทาสีนี้ เห็นไหมเป็นผู้หญิงที่มีความ neutral มากนะฮะนี่ไงนะฮะสวยเบาๆนี่เองครับ เอาล่ะนะฮะ
สวยทุกคนสวยทุกคน
พอทาแล้วเป็นยังไงพอทาแล้วเป็นยังไงหน้าจุ๊บไหม
เท่เปล่า
ปากหน้าจุ๊บไหมพอทาแล้วมันจะดูปากหน้าจุ๊บไงเท่อุตส่าห์บอกปากหน้าจุ๊บแต่เขาก็ยังคงความเป็นเท่นะฮะน่ารักเออ
ให้ตายเถอะให้ตายเถอะเขินจัง
ขอ ขอใหม่ขอใหม่เมื่อกี้ไม่ทันละเขินไม่ทันละเอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่ง
เขิน
นะครับพี่จะบ้านะครับพี่จะละลายพี่จะไม่ไหว
ฟินหลบฟินหลบในเลยทีนี้
ใช่ข้างหลังข้างหลังเป็นไงฟินหลบในเวอร์นะครับ
เขาเรียกว่าอะไรน่ารักสไตล์เมะเมะอย่างเงี้ยใช่ถูกว่าใช่ถูกว่าถูกว่าอ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่อีกทีหนึ่ง
โอเค น่ารักสไตล์เมะคุง
อ่า
โอ้เย่
โอ้ยเชื่อพี่เชื่อว่าเราเป็นคนที่เขินจริง
พี่เขินพี่เขิน
ที่เขินนะโอเคนะครับผมทั้งหมดสิบเฉดสีจริงๆแล้วนะฮะสามารถฝากอย่างเช่นสองสีเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็คืออ่าท็อปปอนนะฮะเขาใช้เป็นเบอร์สามสองแล้วก็วันนี้